ส่งแหวนคู่ JA ส่งท้ายปี
มีแบบไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มากันที่คู่แรกเลยนะครับแหวนผู้หญิงจะเป็นเพชรเม็ดชูน้ำหนักเพชรรวม 71 ตังค์เป็นเพชรน้ำร้อยใบ cer GIA นะครับประดับบนตัวเรือนทอง 18K น้ำหนักทอง 2.86 กรัม ส่วนแหวนผู้ชายเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวน้ำหนักเพชร 14 ตังค์เพชรน้ำร้อย D Color diamond ประดับบนตัวเรือนสี yellow gold น้ำหนักทอง 8.10 กรัมสำหรับคู่นี้นะครับพิเศษเพียง 189,900
มาต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยค่ะ คู่นี้นะคะแหวนคุณผู้หญิงเป็นแหวนเม็ดชู 50 ตังค์มาพร้อมใบ cer GIA เพชรแท้น้ำร้อย D Color diamond รวมทั้งหมด 70 ตังค์ประดับบนตัวเรือนทอง 18K สี white gold น้ำหนัก 4.04 กรัม และแหวนคุณผู้ชายมาพร้อมเพชรเม็ดเดี่ยว 30 ตังค์พร้อมใบ cer GIA ประดับบนตัวเรือนทอง 18K สี white gold น้ำหนักทอง 9.10 กรัม และคู่นี้นะคะ พิเศษเพียง 249,900
และมาต่อกันที่คู่สุดท้ายเลยครับแหวนคุณผู้หญิงเพชรเม็ดเดี่ยวใบ cer GIA น้ำหนักเพชรรวม 75 ตังค์เป็นเพชรน้ำร้อย D Color diamond ประดับบนตัวเรือนทอง 18K สี white gold น้ำหนักทอง 5.08 กรัม
และแหวนคุณผู้ชายนะคะ เป็นเพชรเม็ดเดี่ยว 35 ตังค์มาพร้อมใบ cer GIA ประดับบนตัวเรือนทอง 18K สี white gold น้ำหนัก 9.50 กรัม
และคู่นี้นะครับพิเศษเพียง 259,900
ซื้อครบ 500,000 บาท รับทันทีทริปเที่ยวญี่ปุ่น 2 ที่นั่ง
คลิปนี้นะคะ ได้ใส่ทั้งเพชรและได้ทริปเที่ยวด้วยค่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะครับ